หนูไว้ใจพี่นะเว้ย หนูไม่คิดว่าพี่จะทำแบบนี้กับหนูอะ
อืมพี่ไม่มีอะไรจะแก้ตัว พี่ผิดจริง
มันเฟลตั้งแต่24แก๊งแล้ว
ๆครับ
แล้วฮันต้องมาเจออีกแบบนี้อะ นี่เหรอคะคนที่ฮันไว้ใจอะ มีอะไรจะพูดหรือเปล่าคะ
ไม่ อยากจะพูดว่า
แต่ถ้าเรื่องเมื่อกี้ที่ฮันแทงไปพี่จะไปบอกแก๊ง ฮันขอรับคนเดียวแล้วกันฮันไม่อยากให้เพื่อนๆต้องมาเดือดร้อนอะ
ไม่ครับพี่ไม่บอกแกงหรอก มันพี่ขอโทษเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ สิ่งที่พี่ทำมันผิดจริงๆแหละแล้วก็ พี่เข้าใจฮันว่าถ้าฮันจะไม่ให้โอกาสพี่
เมื่อวานพี่อาจจะลืมคิดถึงเรื่อง ความรู้สึกมั้ง เข้าใจว่าพี่กำลังจะสนุกแหละ แต่พี่แค่ลืมคิดถึงความรู้สึกฮันแค่นั้นเอง อันนี้คือความเชื่อใจที่หนูไว้ใจพี่นะเว้ย หนูรู้สึกกับพี่มากเลยนะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะเชื่อใจอะไรพี่ได้บ้างอะ สุดท้ายความรักก็มาทำร้ายหนูอยู่ดีอะ อย่างที่หนูบอกอะ ไม่ปกป้องหนูก็ไม่เป็นไร แต่แค่ไม่ทำร้ายหนูอะ โคตรเสียใจเลยว่ะ
แยกกันไป ตั้งนาน จากพูดคุยไปเพื่อใครฉันเจ็บแค่ไหน บอกเธอได้เพียงเท่านี้ มันเจ็บแค่ตอนหายใจแค่วันละหลายหมื่นครั้งแค่หมดไม่เหลือความหวัง
แต่พี่แค่ลืมคิดถึงความรู้สึกฮันแค่นั้นเอง
แค่พังไม่มีชิ้นดี มันเจ็บแค่ตอนหายใจเจ็บไปอีกนานหลายปี คงเจ็บ